เดี๋ยวนี้ผมจะสอนอีกทีนึงแต่ผมให้ทดลองขายก่อน ศูนย์สามตัวสแกนศูนย์สามตัว ขาดศูนย์สามตัว enter ตั้งตั้งปุ๊บ เนี่ยกดโต้ตรงไหนปุ๊บ วิธีขายก็คือเอานี่สแกนมาสแกนเนี่ยสแกน
อืม
อ่าอันนี้ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนโอเค เปลี่ยนภาษาแล้วนะ สังเกตถ้าถ้าถ้ามันมีตัว L เล็กๆคือภาษาไทยอันนี้มันจะมันจะไม่รองรับภาษาไทยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะพิมพ์ ไหมมันก็จะขึ้นเลย อ่า เอายิงสินค้าตัวอื่น สมมติเขาซื้อสองอัน อ่าโอเค อันนี้ยันยิงถ้ายิงซ้ำกันก็จะบวกให้ ครับส่วนอันนี้กรณีเขาซื้อสองถุงมันมันจะแยกให้นะมันจะไม่รวม ดังนั้นเวลาเรากดปุ่มจ่ายเงินกดกดปุ่มนี้ก็ได้หรือกดปุ่ม E N D ตรงนี้ครับใช้ใช้คีย์บอร์ด อ่าก็แจ้งลูกค้าว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเขาให้มาหนึ่งร้อยสี่สิบพิมพ์หนึ่งร้อยสี่สิบ Enter ครับ พิมพ์ก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้ตัวใหญ่ๆเพราะว่าส่วนมากจากประสบการณ์อันนี้ลูกค้า request เลย ว่าคนคนอายุเยอะเขามองไม่เห็น
ใช่
แล้วก็เลขตัวใหญ่มาแบบอลังการเลย แล้วก็ทอนเงินก็ทอนเงินเสร็จแล้วกดปุ่ม enter ออกไป